ใจถ้าดูป้าหนิงกับลุงหนวดไม่มีความผิดหวังฮะ วงเล็กๆฮะแต่หัวใจเกินร้อยนะยิ่งดึกยิ่งมันนะ
ครับ
ผลงานเพลงนี้ป้าหนิงต้องร้องทุกคืนนะ เพราะว่า มีป้าหนิงได้ทุกวันนี้ก็เพราะผลงานเพลงนี้ ฟังดูแล้วกันนะเป็นเพลงครูเลยนะ มีเพลงนี้ได้ก็ ทุกวันนี้นะสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่าได้จนอย่าได้เจ็บทุกท่านเลยจ้ะ เรียกพี่ ยังไหว ด้วยความเต็มใจไม่ต้องมาให้15,000ก็หน้าตา ไม่มีริ้วรอยถึงวัยทยอยจะเลยครึ่ง110 ปี ต้องระวังให้ดีตัวต่ออย่าให้มันต่อยเส้นผมเหลือน้อยแล้วนะคุณพี่ ปล่อยให้ขาวมันดังเส้นมีก็ดีเหมือนกันอีก20,000 วันก็ชินไป เอง พ่อเคยบอกไว้ กินดองเมื่อไรรับรองงานใหญ่คือกอง ต้องสั่งจองโต๊ะจีน3,000 3 คืน 3 วันจัดงานกินเลี้ยงให้ฟรี ปลูกเรือนหอสองไทยหลังใหญ่ให้เราสองคนได้รวมกุศลรักกันนานนาน ข้าไหว้ผีพ่อไม่ต้องการท่านให้เก็บออมขอข้าพออม100 ล้านก็ พอ จากวงเล็กๆนะก็ค่อยๆขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะ ป้าหนิงกับลุงหนวดนะ จะเป็นวงใหญ่ยังไงก็ราคาเดิมนะ ไม่เคยเพิ่มนะ อาจจะนิดหน่อยนะ แต่ตัวป้าหนิงกับลุงหนวดเองก็เหลือไม่เท่าไหร่นะ เป็นค่าอาหารน้องหมาน้องแมวไปนะ ที่วัดสามเพลงตอนนี้ก็60 ประตูนะ ที่ป้าหนิงเลี้ยงดูอยู่นะเดือนก็เกือบหมื่นนะ อย่าให้มันต่อยเส้นผมเหลือน้อยแล้วนะคุณพี่ ปล่อยให้ขาวมันดำเส้นมีก็ดีเหมือนกันอีก20,000 วันก็ชินไป เอง พ่อเคยบอกไว้ กินดองเมื่อไรรับรองงานใหญ่กึกก้อง ต้องสั่งจองตอนเย็น3,000 3 คืน 3 วันจัดงานกินเลี้ยงให้ฟรี ปลูกเรือนหอทรงไทยหลังใหญ่ให้เราสองคนได้รวมสุขสนรักกันนานนาน ข้าวายพี่พ่อไม่ต้องการท่านให้เก็บออมขอข้าพระออม100 ล้านก็ พอ อีกเสนอผลงานเพลงนะผลงานเพลงนี้สำหรับเจ้าหน้ากรกฎเลยนะป้าหนิงก็ไม่มีลูกได้บวชนะ